สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ work from home ค่ะ in trend สุดๆนะคะ อันนี้ก็เป็นคลิป from home ค่ะ และหัวข้อในวันนี้นะคะ ก็เป็นหัวข้อที่พี่นะคะได้รับมาจากการจัดรายการเปิดคัมภีร์นายหน้าล่าเงินล้านนะคะ ที่เราให้คำปรึกษากับนายหน้านะคะ เพื่อนนายหน้าทุกวันจันทร์นะคะ เวลาสองทุ่มค่ะ ซึ่งวันนั้นนะคะก็มีคำถามมาว่าถ้าเกิดการให้นะคะ ในวันโอนเนี่ยโอนกรรมสิทธิ์เนี่ยจะมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้าง ก็เลยเป็นที่มาของคลิปนี้ค่ะ ก่อนอื่นต้องมาเคลียร์กันก่อนนะคะ มีความสับสนนะคะ ระหว่างการให้กับการรับมรดก อันนี้ไม่เหมือนกันนะคะ เพราะว่าการให้นะคะ ก็คือการที่เจ้าของทรัพย์อะค่ะ ยังมีชีวิตอยู่ค่ะ แล้วก็อยากจะให้ทรัพย์นั้นแก่ลูกหลานอะไรอย่างนี้ว่าไป แต่การรับมรดกนะคะ เจ้าของทรัพย์นั้นต้องเสียชีวิตไปแล้ว เราถึงจะเรียกว่าการรับมรดกค่ะ ซึ่งค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นจากการให้นะคะ เรามาเรียงไล่เรียงกันเลยดีกว่า ว่ามีอะไรบ้าง กรณีแรกนะคะ ก็คือกรณีที่คุณพ่อคุณแม่นะคะ จะยกทรัพย์สินให้กับลูกนะคะ ที่ชอบด้วยกฎหมายค่ะ ลูกที่ชอบด้วยกฎหมายก็คือลูกที่เกิดขึ้นระหว่างที่คุณพ่อคุณแม่จดทะเบียนสมรสกันนะคะ และฝ่ายลูกนะคะถ้าถ้าสมมุติว่าคุณแม่เนี่ยจะยกให้กับคุณลูกนะคะ ฝ่ายลูกเนี่ยนะคะ ชอบด้วยกฎหมายโดยคุณแม่อยู่แล้ว เพราะคุณแม่เป็นคนคลอดมาเองนะคะ แล้วมันมีค่าใช้จ่ายอะไรบ้างในวันโอนตามนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ คือค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ เสียถูกสุดๆเลยค่ะ จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ จากปกติเราต้องเสีย สองเปอร์เซ็นต์ ค่ะ และข้อที่สองนะคะ ค่าอากรสแตมป์ค่ะ แค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะกรณีนี้นะคะ จะไม่มีการเสียค่าภาษีธุรกิจเฉพาะเลยค่ะ ไม่ว่าจะถือครองมากี่ปีก็ตามนะคะ ปกติเราจะต้องเสีย สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ถ้าถือครองไม่ถึง ห้า ปี มีชื่อในทะเบียนบ้านไม่ถึง หนึ่ง ปีใช่ไหมคะ แต่ถ้าเป็นคุณพ่อให้คุณลูก คุณแม่ให้คุณลูกนะคะ เสียแค่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่าอากรสแตมป์รายการนี้รายการเดียวค่ะ ข้อสามนะคะ ภาษีเงินได้ค่ะ ถ้าทรัพย์ที่มอบให้แก่กันนะคะ มูลค่าไม่เกิน ยี่สิบ ล้านบาทนะคะ ได้รับการยกเว้นค่ะ แต่ถ้าเกินนะคะ ก็เสียภาษี ห้าเปอร์เซ็นต์ ของราคาประเมินค่ะ ก็ให้ทิปไว้อีกนิดหนึ่งนะคะ ถ้ามูลค่าทรัพย์เรามากใช่ไหมคะ ก็มีหลายท่านค่ะ เขาก็ค่อยๆทยอยโอนค่ะ โอนปีหนึ่งยี่สิบ ล้านบาท ปีหนึ่งยี่สิบ ล้านบาท ก็จะเป็นการบริหารภาษีไปในตัวค่ะ ส่วนโฉนดนะคะ ถ้ามีมูลค่าสูงใช่ไหมคะ เขาก็อาจจะทำอย่างนี้ค่ะ เขาก็อาจจะซอยโฉนดไปนะคะ ให้มูลค่ามันน้อยลงใช่ไหมคะ เพื่อประหยัดภาษีค่ะ แต่ว่าต้องระวังนะคะ อย่าแบ่งเกิน เก้า แปลงนะคะ ไม่อย่างนั้นจะกลายเป็นจัดสรรค่ะ กรณีต่อไปนะคะ ก็คือการที่สามีอยากจะมอบให้ภรรยานะคะ ภรรยาอยากจะมอบให้สามีนะคะ ถ้าเข้าข่ายนี้นะคะ ก็จะมีค่าโอนวันโอนตามนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ก็คือค่าโอนนะคะ ก็เสียแค่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ไม่ต้องเสีย สองเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็ถูกนะคะ และข้อที่สองค่ะ นั่นก็คืออากรสแตมป์นะคะ ที่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ หรือภาษีธุรกิจเฉพาะที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ค่ะ เสียตัวใดตัวหนึ่งนะคะ ข้อที่สามนะคะ ก็คือภาษีเงินได้ค่ะ ซึ่งก็สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ กรณีต่อไปนะคะ ก็เป็นกรณีที่เรานะคะ อาจจะอยากมอบให้ญาติพี่น้องค่ะ ซึ่งจะมีค่าโอนดังต่อไปนี้ค่ะ ข้อที่หนึ่งค่ะ ค่าธรรมเนียมการโอนนะคะ ซึ่งก็จะเสียไปเต็มๆเลยค่ะ สองเปอร์เซ็นต์ แต่นะคะ หากว่าถ้าเป็นปู่ย่าตายายนะคะ ให้หลานนะคะที่สืบสายเลือดตรงมาเลยเนี่ยนะคะ จะเสียภาษีโอน ค่าธรรมเนียมโอนนะคะ เพียงแค่ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อที่สองนะคะก็คืออากรสแตมป์ค่ะ หรือว่าภาษีธุรกิจเฉพาะเลือกเสียเอาตัวใดตัวหนึ่ง ไม่ใช่เลือกสิ เสียตัวใดตัวหนึ่งนะคะ และข้อที่สามนะคะ ก็คือภาษีเงินได้ค่ะ ข้อสังเกตก็คือนะคะ ถ้าเราให้กับญาตินะคะ ที่สนิทหรือว่าจะสนิทมากน้อยแค่ไหนก็ตามนะคะ ค่าโอนนะคะ เท่ากับราคาซื้อขายปกติเลยค่ะ เพียงแต่ภาษีเงินได้นะคะ สามารถหักค่าใช้จ่ายได้ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ข้อชวนคิดก็คือนะคะ การให้นะคะ ถ้าผู้รับไปแล้วนะคะ เกิดพฤติกรรมที่แบบเนรคุณนะคะ หมิ่นประมาทประทุษร้ายอะไรก็แล้วแต่นะคะ ผู้มอบให้นะคะ สามารถเรียกคืนได้ในภายหลังค่ะ ซึ่งการจะคืนให้หรือไม่นะคะ ก็ขึ้นอยู่กับดุลพินิจของศาลค่ะ ก็ต้องไปฟ้องร้องกันเอาเองนะคะ ก็ครบแล้วนะคะสำหรับการให้นะคะ ค่าใช้จ่ายที่เกิดขึ้นนะคะ ในวันโอนมีอะไรบ้าง ก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะตอบคำถามนะคะ เอเจนต์ที่ถามมาในรายการแล้วนะคะ ตามสัญญาค่ะ พี่นกตอบให้ ขอบคุณสำหรับการติดตามค่ะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ